คือ Seven Habits เป็นหลักสูตรที่ถือว่าเป็นต้นแบบของหลักสูตรการพัฒนาตนเองของทั่วโลกเนาะ Seven Habits มีมานานมากนะ 3-40 ปี แล้วก็ระยะหลังสัก 10 ปีให้หลังเนี้ยSeven Habits ก็พัฒนาตัวเองต่อไปอีกขั้นหนึ่งโดยการที่นำเนื้อหาเนี้ยลงมาสอนกับเด็กที่เล็กลงครับ ตั้งแต่ระดับประถม ตั้งแต่ระดับมัธยม ซึ่ง Smart Eye เองเนี่ยเราก็ ภูมิใจมากๆครับที่เราได้ รับสิทธิ์เข้ามาจาก Seven Habits ในประเทศไทยเพียงคนเดียวนะครับ ซึ่ง Seven Habits เนี้ยจะพูดหลักๆแล้วก็คือมันเป็นกระบวนการสร้างภาวะผู้นำ2เรื่องครับ 1นำตัวเอง 2สามารถเป็นส่วนร่วมและนำผู้อื่นในสังคม รู้จักนำรู้จักตามนั่นเอง ถ้าสิ่งสำคัญสิ่งหนึ่งใน Seven Habits นั้นก็คือเรื่องของการมีสติครับ เราเรียกมันว่า proactive ไม่มีคำแปลในภาษาไทยเนาะแต่ถ้าเป็นความหมายของเราในค่าย Smart i Camp สิ่งนั้นเราเรียกว่ามันเกิดมีสติครับ รู้จักหยุดคิดพิจารณาหาทางเลือก และรับผิดชอบกับทางเลือกนั้น สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นไวมากถ้าเขาฝึกบ่อยๆ ดังนั้นเขาจะเลือกทางเลือกที่ถูกต้อง เมื่อเพื่อนมาชวนทำอะไร เขาจะรู้สึกมีสติ หยุดคิดพิจารณาและลงมือทำเมื่อเขาเจอสิ่งเร้า เขาไม่ถูกสิ่งเร้า เขาไม่ถูก ยั่วยุหรือชักจูงไปได้ง่ายๆ แต่เขากลับคนที่เป็นคนที่มีความคิด เขากลายเป็นคนที่ยึดมั่นในหลักการ และเขาใช้หลักการในการดำเนินชีวิต สิ่งนี้เราเรียกมันว่า proactive ครับ